ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ Contest ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 7 ค่ะ ฤดูฝนนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ 6 ค่ะ ที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วค่ะผ่านไปแล้วนะคะ1โรงเรียนค่ะนั่นคือโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะกับบทเพลงเคียวเกี่ยวใจนะคะซึ่งทำไปได้ดีเลยทีเดียวแหมคู่ต่อสู้เนี่ยโอ้โหก็ไม่ใช่น้อยหน้าเลยนะคะรองแชมป์ฤดูหนาวเลยทีเดียวค่ะ
คู่ต่อสู้ ค่ะ
ครับผมนั่นก็คือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง คนเริ่มมีความรักโอ้
โอ้ โห
โห โอ้โห
เพลงเพราะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะกับบทเพลงคนเริ่มมีความรักค่ะ
บางครั้งมีสุข
บางครั้งมีทุกข์สุขซ่อนภายใน
มันร้อนรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตาย ตายอย่างแน่นอน มันทรมานในหัว เอ่ยหัวใจ เก็บกดเพียงไหน ใครนอกใครจะมาแลเห็น ความรักครั้งแรกแอบแทรกสุขใจซ่อนเร้น บอกอย่ กหากใครไม่เป็น เช่นเราเขา คงอยากลอง มันทรมาน ในใจเอ่ยใจเรา มายามใกล้เขา ใจของเราทุกทน มนมอง เพราะว่า รักใหม่ ที่เกิดจากใจใช่ หลอ ใครเล่าจะเลี้ยวแลมองแม้เสี้ยวหนึ่งของ สี่ห้องหัวใจ คนเริ่มจะมีความรัก เพิ่งจะประจักษ์ ว่ารักนั้นเป็นเช่น ไร บางครั้งมีสุขบางครั้งมีทุกข์สุขซ่อนภายใน มันร้อนรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตายตายอย่างแน่นอน มันทรมาน ในหัวเอ่ยหัวใจ จะอยู่แห่งใด ไกลแสนไกล ภาพเธอคอยหลอก รักเขามากไป หัวใจถึงได้อาวรณ์ยามกินหรือยามจะนอนห่วงหา ทอง ต้องนอน ละเมอ
ความเอ่ยความรักมันยากนักที่จะเข้าใจ
ค่อยๆเรียนรู้ไป เรื่องหัวใจค่อยศึกษา
ความรักไม่ใช่เรื่องง่าย่
แต ไม่ยากใช่ไหมแก้วตา พลีพลา
พลีพลามนำน้ำตา
ม น้ำตา ว่าช้า
ชาชา
ช้า ได้พระ
ได้พระ งาม
โอ้ย
ชอบจังเลยอ่ะ
สุขใจจังแต่หนักใจแทนกรรมการ
โอ้โห
นี่คือพ่อกับแม่มาสอนลูกเกี่ยวกับความรัก
ครับผมเชิญลูก
คนลุก
คนยังลุกอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหสองโรงเรียนนี้เขามาเจอกันทำไม
อ่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณชาพหา ชื่อเล่นชื่อออม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 อายุ 12 ปีค่ะ
อายุ12แม่คุณเอ้ย
ม.1 เองอ่ะ แล้วดูพลังเสียงสิ
โอ้แม่คุณ
ร้องเพลงดีอย่างนี้ใครสอนร้องเพลง
ก็ตั้งแต่เด็กมาก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็มาอยู่มัธยมก็คุณครูที่โรงเรียนสอน
แล้วคุณพ่อคุณแม่มาดูเปล่าลูกวันนี้
คุณพ่อไม่มาค่ะ คุณแม่มา
คุยกับคุณแม่หน่อยละกัน
คุณแม่ไหนคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่โอ้สอนลูกได้เก่งมาก
คุณแม่ค่ะเล่าหน่อยตอนเด็กๆใครสอนน้องร้องเพลงคะ
น้องออมนะคะก็เริ่มร้องเพลงเป็นตั้งแต่อายุ3 ขวบอะค่ะ
3 ขวบ
โอ้สามขวบหนูยังพูดไม่ชัดเลยค่ะ
ค่ะค่ะก็คือพ่อกับแม่จะชอบเปิดเพลงจะพาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบเปิดเพลงในรถแล้วลูกก็จะร้อง ลูกเราเสียงดีนี่มาอะไรเงี้ย
คุณแม่เสียงดีไหมคะคุณแม่
ไม่ค่ะคุณแม่ร้องไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อร้องไม่ได้เลย
แต่คุณพ่อเขาจะร้องเพลง
เสียงเหมือนคุณพ่อว่างั้นเถอะ
ค่ะ
คุณพ่อชอบร้องเพลงด้วย
ค่ะชอบค่ะ
คุณแม่อวยพรลูกสาวคนนี้สักนิดนึง
อวยพรนิดนึงครับ
ก็วันนี้คุณแม่ก็ภูมิใจนะคะหนูทำได้ดีมากผลออกมาจะยังไงก็ไม่เป็นไรก็ คุณแม่ก็ภูมิใจนะคะลูกนะคะ
ขอบคุณนะคะน่ารักมาก
ตอนนี้คุณพ่อป่วยอยู่ท่านอาจจะนอนดูเราอยู่ก็ได้ ลองพูดผ่านคุณพ่อไป ผ่านเนี่ยให้คุณพ่อได้ยิน
ค่ะ
เชิญเลยลูก
ก็ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะคะ น้องออมสัญญาว่าจะเอาที่หนึ่งไว้ให้พ่อได้ให้ได้ค่ะ
โอ้โหแม่คุณนะ
ขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะห้วยต้อพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะขึ้นบนเวทีเลย